หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้มียันต์ลงใบรักซ้อน มาเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง แต่ก่อนอื่นอยากบอกว่า ต้องใส่ใบใบรักซ้อนด้วยครับพี่น้อง ใบรักซ้อนนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรก็คือจังในภาพนี่แหละพี่น้องใบรักซ้อนนี่ดอกมันเลยครับนี่ดอกมันครับ เว้ากันว่าใบรักซ้อนนี่ก็หายากอยู่ครับพี่น้อง ถ้าเห็นแต่ใบเนี่ยแยกยากอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ โดยตัวผมเองแล้วโดยเฉพาะผมเองนะบอกตรงๆว่า แยกลำบากอยู่นะครับ ใบรักซ้อนถ้าดอกรักซ้อนก็สิคือในภาพนี่แหละครับมันสิมีหลายสั้นกว่า ถ้าดอกรักล่าหรือดอกรักธรรมดานี่มันสิมีอยู่สั้นเดียวพี่น้องสังเกตตรงนี้ครับสังเกตที่ดอกครับพี่น้อง ครับแล้วก็การเลือกใบรักซ้อน ในตำราบางตำราเพิ่นก็บอกว่าให้เลือกมุมที่เกิด ความหมายคือว่า จุดที่เป็นอาถรรพ์นะครับ ทางสามแพร่งทางสี่แพร่ง ในโบสถ์ในวัดในว่าหรือสถานที่ที่เป็นเชื่อว่ามีอาถรรพ์นะครับ ก็แล้วก็นอกจากว่าสถานที่เกิดแล้วก็ไปเลือกใบเกิดนะใบที่เกิดว่า ต้องให้ ก้างใบนะตรงกันนะครับ ก้างใบนะครับ บางคนก็สิเอิ้นว่า ใบรักร่วมทางนะครับ ใบรักร่วมใจนะครับ ถ้าเว้าอีกในหนึ่งก็ ให้ ถือเคล็ดว่า ทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาเนี่ย เส้นชีวิตโคจร เขามาบรรจบกันเขามาหากันเขามาเดินในเส้นทางเดียวกันจังซี่แหมครับบ่ได้ว่ามาทับมาถมมาหยังเด้มารวมทางไปจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับอันนี้คือ ลักษณะของเคล็ดนะครับที่เพิ่นยึดถือเอาตรงนี้นะครับเพิ่นก็เลยมาอย่างที่ในภาพนี่แหละครับเพิ่นก็หาไปให้ไปหาเลือกเฉพาะใบแบบนี้นะครับ ถ้าใบถ้าหาบ่มีแล้วบ่ได้แล้วนะครับก็สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็บางคนก็สิตัดสินใจเลือกที่ อาจจะใส่ใบอื่นก็ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าเพิ่นอยากให้ว่า จำเพาะเจาะจงแหมพี่น้องจังในภาพนี่แหละครับ ที่ถ้าสังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตกลางใบนะครับตามภาพตามลูกศรที่ชี้ระบุไว้นี่แหละครับพี่น้อง บัดนี้มากล่าวถึงเรื่องยันนะครับ ยัน เท่าที่รู้จักมาอาจจะมีเกินสองแบบครับอาจจะนะพี่น้องนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นปรากฏในสายตาดูที่สุดก็คือ ยันนี่ครับ ในอยู่ในใบลักนะครับ แต่ว่ายันนี่ จริงๆแล้วเพิ่นเอิ้นว่ายันฝังรูปฝังรอยนะครับก็คือ ยันนี่ก็อยู่ในหมวดหมู่ของอ่าการทำเสน่ห์นะครับพี่น้อง ยันอีกตัวหนึ่งก็เป็นยันกำเนิดใบรักครับ สำหรับลงใบรักนะครับเพิ่นก็สิมีพิธีกรรมมีขั้นตอนนะครับ ก็ถ้าเว้ากันเต็มพิธีก็สิยาวนะครับ ก็สิมีหลายขั้นตอนนะครับ อ่าไว้โอกาสหน้าก็สิแยกเป็นคลิปต่างหากเอามาสู่กันเบิ่งพี่น้องอันนี้ นำเสนอให้เป็นตัวอย่างเพราะเป็นความรู้นะครับ เมื่อเฮาได้ใบลักนะครับแล้วก็มาเขียนยันตามที่ เพิ่น เขียนมาแบบตัวอย่างนะครับเขียนใส่ใบลัก หรือเฮาจะไป ขอแรงจากหลวงพ่ออยู่วัดหรือผู้ใด ผู้เพิ่น มีความรู้ด้านนี้เขียนให้ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว คือวิธีที่ผมนำเสนอคือต้องเฮ็ดเอาเองนะครับเป็นความลับนะครับ แต่เขียนบ่ยากนะครับก็ลองเบิ่งนะพี่น้อง นะครับ หาบ่ลองเฮาก็บ่รู้นะครับ นี่ผมก็เลือกเอายัน ยันฝังรูปฝังรอยนี่มาใส่ใบลักนะพี่น้องนะครับ วิธีนี้บ่ต้องเขียนชื่อ บ่ต้องเขียนวันเดือนปีเกิดของอีกฝ่ายนะครับเวลาทองเฮา เฮาทองแต่ว่าเฮาทองเวลาทองเฮาเอ่ยชื่อเขานะครับ มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มาอิทธิมานิมา ช่วงที่เงียบหายนะ ก็ให้ใส่ชื่อเขานะครับเฮาเอ่ยปากเฮาบ่ต้องไปเขียนชื่อนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปเขียนชื่อใส่ใบใบลักนะแต่ว่าใบนี่ต้องเป็นใบลักซ้อนนะพี่น้องเด้อใบลักซ้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลองเฮ็ดลองทำเบิ่งพี่น้องนะครับผู้ใดอยากรู้ว่า ได้ผลเป็นจริงจังใดนะฮะผมก็เชื่ออย่างหนึ่งคือว่า เป็นบุญเป็นวาสนาของไผของเขานะครับกับความตั้งใจผมเชื่ออย่างหนึ่งคือความตั้งใจในคนเฮาบ่เท่ากันนะพี่น้องนะครับผลสำเร็จจึงจึงเกิดได้บ่ทั่วถึงกันนะอันนี้ต้องเข้าใจข้อนี้นำถ้าอยากจะทำพิธีจริงจังก็ต้องตั้งขันห้าตามเพิ่นนั่นแหละครับ อ่า ตั้งขันห้าจังไดนะบอกครับก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว คนเฮาก็บ่อยากให้ฮู้นะครับว่าเฮาเฮ็ดพิธีกรรมนี้นะครับ บ่เป็นตาไปเปิดเผยหม่องใดนะครับบ่เป็นตาไปบอกผู้ใดนะครับอันนี้เฮาต้องเข้าใจข้อนี้นำนะครับ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกก็ ได้ใบลักมาแล้วเขียนยันมาแล้วใส่ใบลักแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่หัวบ่นอนเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อก่อนนอนนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับท่องเองกับมือเวลาท่องก็ยกขึ้นมาพนมมือไว้เอาหัวโป้มือสองท้องซ้ายมือขวาเฮาเนี่ยหนีบใบลักหงายขึ้นนะครับเอายันมาหาเฮาให้เฮาเห็นยันนะครับหงายขึ้นแล้วก็ท่องนะโม สามจบแล้วก็ท่องคาถานะครับตั้งจิตอธิษฐานภาวนาถึงเขา ภาวนาไปในสิ่งที่ดีเฮา ฝันเห็นเฮาหวังมีความรัก สร้างเป็นคู่เป็นข้องนะครับ อยู่เฮียงเคียงข้างนะครับ สร้างครอบสร้างครัวนะครับทำมาหากิน เป็น คู่ผัวตัวเมียกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นะครับเพราะว่าก็แนะนำกันอย่างหนึ่งนะครับ ของพวกนี้อย่าไปเฮ็ดสเปะสปะนะครับ ถ้าหากจริงนะครับ คือได้แล้วห้ามทิ้งนะเพิ่นบอกแบบนี้นะครับ ท่องเสร็จแล้วก็ให้เอายันนี่นะครับ ไว้ใต้หมอน ใต้หมอนเฮานะครับ หงายขึ้นเด้อหงายผายันหงายฝั่งที่มียันขึ้นนะครับนอนนะครับ เอาไว้ใต้หมอนนอนก็สิฝันเห็นฝันถึงทั้งพุ่นก็สิมีจิตใจ ไปหานะครับ โดยความหมายแล้วนะครับ ในความเชื่อนะครับผมก็เชื่อว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะครับเท่าที่พูดคุยกับผู้รู้ผู้ผู้เคยเห็นเคยทำนะครับเพิ่นก็บอกว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าบางที่เราก็ต้องไปสานสัมพันธ์ต่อเพิ่มคะแนนขึ้นไปนะครับบ่แม่นว่านั่งเฮ็ดอยู่เฮียนแล้วบ่ไปไสมาไส บ่ไปถามไปเว้าบ่ไป อ่าหาเขานั่น มันก็ได้แค่ ในระดับหนึ่งนะพี่น้องแล้วก็อย่าถามผมต่อว่าได้ผลหรือบ่ได้ผลมันบ่เกี่ยวกันนะครับอันนั้นก็ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าคนบางคน ความรับผิดชอบความตั้งใจบ่เท่ากันนะครับบางคนก็เฮ็ดสเปะสปะเฮ็ด ถึกแน่บ่ถึกแน่นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า ของดีก็ดีในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่า จะเพิ่มคุณค่าได้มากน้อยเท่าใดขึ้นอยู่กับผู้ใส่ครับพี่น้อง ผมก็ได้ออกตามหาใบรักซ่อนนะครับในพื้นที่ต่างๆเพิ่นแนะนำว่าให้ไปหา เจ้าในจุดที่มีอาถรรพ์นะครับคำว่าอาถรรพ์นี่หมายถึงว่าอาจจะเป็น เกิดอยู่ตามทางสามแพร่งสี่แพร่ง ห้าแพร่งอหย่างเขาก็ว่าไปนะครับอันนี้คือจุดที่มีอาถรรพ์นะครับหรืออยู่ในโบสถ์ในวัดอยู่ข้างโบสถ์ข้างเมรุจังซี่ก็ได้นะครับ ผมก็ไปหามาหลายสถานที่นะพี่น้องนะครับ บาดนี้มาฮอดนี่ผมได้ยินข่าวว่า มีอยู่แถวนี้แหละคนพื้นที่เพิ่นบอกนะครับผมก็เลยตามมานะครับ อยู่เมรุแห่งนี้นะครับ มาก็ฮอดค่ำแล้วล่ะห้าโมงเกือบหกโมงนะครับถ้าถ้าผมสิรอมันเด็กอ้าวค่ำเด็กมาเอาตอนค่ำตอนมืดหลายนะกะ แถวนี้ก็เปรี้ยวนะพี่น้องนะแถวนี้ก็เปรี้ยวแล้วเพื่อผมสิเดินทางกลับมันก็สิเด็กนะครับ ระยะทางมันไกลนะครับผมก็เลยตะเวนหาแต่ก็บ่พอแล้วครับเพิ่นบอกว่าอยู่นี่ได้ยินข่าวว่ามี อ่าเมรุแห่งนี้ก็เพิ่งเสร็จพิธีกรรมไปเมื่อเช้านี้เก็บกระดูกไปเมื่อเช้านี้ครับ อ่าเป็น อ่าวัยรุ่นนะครับคนหนุ่มนะครับอายุยี่สิบต้นๆผมก็บ่แน่ใจว่าเท่าใดนะครับเพิ่นพูดประมาณนี้นะครับผมก็เลยพาตะเวนเบิ่งนะครับเบิ่งสำรวจทั่วพื้นที่นะครับเพราะว่า จริงๆบ่ได้มาคิดสิมาหยิบมาจับหรือมาเอาอิหยังของเพิ่นหรอกครับมาถ่ายเป็นเพื่อเป็นบรรยากาศซื่อๆแล้วก็มองไปโดยรอบนะครับเพราะว่า อ่าของบางสิ่งบางอย่างนะครับ อ่าด้ายจูงศพแล้วก็อิหยัง ต่างๆนี่พวงหรีดจังซี่ก็แม่นเด้ครับสามารถเอาไปเฮ็ดทำเสน่ห์ได้นะครับผมก็เลยสิพาตะเวนเบิ่งนะครับ ตะเวนเบิ่งแล้วก็ถือว่า มีความเรียบร้อยนะครับหมายถึงว่าผู้ทำพิธีกรรมผู้ดูแลนะเพิ่นจัดเก็บของให้เรียบร้อยนะครับโดย โดยที่บ่มีบ่ถิ่มอิหยังไว้นะครับถึงสิถิ่มหรือบ่ถิ่มผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิเอานะครับเพียงแต่พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆนะครับ นี่ก็เป็นฉากสุดท้ายของชีวิตนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ของ สสารหรือสังขาร มนุษย์เดินดินเฮาพี่น้องนะครับ จุดหมายปลายทางของชีวิตสุดท้ายแล้วก็มากองร่วมกันอยู่นี่แหละนะครับ กระดูกบางส่วนเพิ่นอาจจะเอาไปทำพิธีกรรมบางส่วนเพิ่นเก็บบ่หมดเพิ่นก็สิถิ่มไว้นี่นะครับ แล้วก็รอการจัดการในระบบต่อไปนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของผู้ดูแลนะครับ อันนี้เว้าสู่กันฟังนะครับ ความจริงแล้วบ่สู้ความดีความงามที่เฮาสร้างไว้ดอกครับจั่งใดเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่าสิเก่งปานใดนะครับ คนเก่งเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินะครับพี่น้อง คนเก่งคนดีไปทางใดก็ได้นะครับมีแต่พวกแต่พ้อง มีแต่ลูกน้องและบริวารศัตรูหมู่พาน ก็สิสยบอยู่ใต้บาทบารมีเพิ่นว่านะครับคนเก่งคนดีนี่นะพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ ฮักไผคิดถึงไผ ก็ขอให้ประสบความโชคดีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ